O organic, B benevolence, E eagerness, C compliance, compliance.
เมื่อชีวิตจะเดินทางไกล คิดจะทำอะไรดีๆ ก็จำเป็นต้องมีจุดหมายหัวใจสำคัญ เกียรติยศของสพท ใช้เวลาสั่งสมมานาน อุดมการณ์คือสิ่งที่ฉันยึดมั่นไว้ในใจ จะมีชีวิต
สวัสดีค่ะ ดิฉัน พรสุดาพุกประเสริฐ งานประชาสัมพันธ์ กลุ่มอำนวยการ สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษา ประถมศึกษาสุพรรณบุรีเขต 3 ขอยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการเที่ยงจันทร์สุพรรณ 3 ซึ่งจะได้นำเสนอเนื้อหาสาระ ความรู้ ตลอดจนการขับเคลื่อนนโยบายสู่การปฏิบัติ ของท่านผู้อำนวยการสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษา ประถมศึกษาสุพรรณบุรีเขต 3 ท่านดร.อำนาจเหลือน้อย วันนี้เรามีสิ่งดีๆที่จะมานำเสนอให้ทุกท่านได้รับชมกัน จะมีอะไรกันบ้างนั้น เรามารับชมกันได้เลยค่ะ
สวัสดีครับ สวัสดีครับ วันนี้พวกเราจะไปเก็บผักไฮโดรโปนิกกันครับ ไปกันเลย เราก็จะมาเก็บผัก red oak เพื่อไปทำสลัดโรลกันครับ
เราจะมาเก็บ green oak เพื่อไปทำสลัดโรลกันค่ะ
ตอนแรกนะครับ ให้ดึงผักออกมาจากลังโฟมครับ และถอดกระถางออกมาจากตัวผักครับ และม้วนรากครับ แล้วเด็ดใบเน่าใบเสียออกนะครับ แล้วก็มาวางใส่ลังจัดให้เป็นระเบียบอย่างสวยงามนะครับ เสร็จแล้วครับขั้นตอนแรก
เราจะมาเก็บผักกันเลยค่ะ Let's go!
และนี่คือผลผลิตของเราค่ะ
ต่อไปเราจะมาล้างผักกันเลยครับ
เราจะมาเด็ดใบ และทำความสะอาดใบเพื่อไม่ให้มีรากและเศษฝุ่นติด
ขั้นตอนการเตรียมวัตถุดิบเพื่อทำสลัดโรลของเรามีผักสลัด แครอท แตงกวา หมูยอ ไส้กรอกปูอัด และที่ขาดไม่ได้เลยก็มี แป้งห่อสลัดโรลครับ
ต่อไปเราจะมาทำสลัดโรลกันค่ะ เอาแป้งไปจุ่มน้ำ แล้วก็มาใส่ถาด นำผักมาใส่ ต่อไปจะนำผักแครอทและก็แตงกวามาใส่ แล้วก็ม้วนไปนิดนึง ก็ใส่ไส้ที่อยากกิน แล้วก็หั่นเป็น2ชิ้น แล้วก็จัดใส่กล่องให้สวยงาม แค่นี้ก็เสร็จแล้วค่ะ
ขอบคุณทุกท่านที่อุดหนุนค่ะ
Compliance.